ขอดูชุดวันนี้หน่อย นอกจากเราจะให้บริการส่งลูกค้าแล้วเรายังให้บริการเรื่องความเสือกด้วยจัดให้ค่ะเพื่อนจ๋าจัดให้จ้ะ เห็นหรือยังจ๊ะ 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 ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง ใครจะประกวดนมใหญ่ก็ประกวดไปที่นี่ประกวดนมยาว